ใช่
เรา Morning Glory
เอ้ย
เอ้ย
เดี๋ยว
คุณก็เป็นปะเนี่ย
Correct
คุณก็อยู่
ดิฉันเป็นทุกคน
อ๋ออยู่ทุก
ทุกด้อม
อยู่
ด้อม
ทุกด้อมจริงๆ
ดิฉันจำได้หมด
อยู่ Morning Glory ด้วยได้ไหม
ได้สิ
ฝั่งเนี้ยเขาสวีทกันเขารู้สึกว่าเป็นผู้ประสบภัยหรือเปล่าตอนเนี้ย
ใช่
ใช่ใช่
เออเอา
รู้สึกเราสองคนอยู่ด้วยกันได้
เป็นผักบุ้ง
เป็นผักบุ้งค่ะ
เป็นผักบุ้ง
ผักบุ้งของจีน่า
ถ้าสองคนนะอยู่ด้วยกันแล้วคนนี้จะทำยังไงอ่ะ
นั่นน่ะสิเอ้าเนี่ย
ไม่
คนนี้อ่ะจริงๆอ่ะควรมาอยู่วันเดียวกับพวกเราเนาะ
อืม
เหงาเหงาเนาะ โดนแยกเฉยเลย
แต่ไม่เป็นไรอันนี้เขาใส่นักกีฬาไง
คิดถึงเขานะคะ
เอ้ย
แล้วกรี๊ดแรงมากเมื่อกี้กรี๊ดตกใจเลย
เขาเป็น Morning Glory ส่วนคุณเป็นแฟนคลับเจม
ใช่ใช่เป็น
ค่ะ
พาย
ค่ะ
ใช่ไหมคุณอยู่ด้อมเจมพาย
ดิฉันอยู่ด้อมค่ะ
คิดถึงเขานะคะแล้วยังไงต่อนะคะ
ค่ะค่ะ
เขาติดภารกิจของเขา
376 ถึง
ใช่
วันนี้
400 ครับ
เขาติด
ภารกิจ
เข้าด้านในได้เลยครับ
ภารกิจค่ะใช่แล้วไป
แสดงสดใช่ไหม
ใช่แล้วไปให้กำลังใจเขาแสดงสดได้นะคะ
คนมีความรักอะเนาะ
เศร้าจังเลย
ก็วันนี้เจอ
เราต้องยินดีในความรักของเขา
ใช่
ดีค่ะ
เป็น Morning Glory นะเป็น
จ้ะ
Morning Glory
Morning Glory โอเค
อ่ะนี่แล้วดิฉันก็ถือเหมือนแบบ
present หน้าห้อง
present นิดนึง
คนนี้ล่ะคะคนนี้เขามาเสร็จแล้วนะคะ
ก็นี่วันนี้มาให้กำลังใจพี่พายแล้วก็อย่าลืมพรุ่งนี้ไปให้กำลังใจพี่เจมส์ด้วย
คุณพล
ถูกใช
ว้า
่
ว เลิศเลยล่ะเลิศเลยล่ะ
ฝากกันด้วยฝากกันด้วย
อืม
ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับ
พี่พลก็เสร็จแล้ว
และตอนนี้พลณวัฒน์ก็เสร็จแล้วเอ้า
แล้วไม่ใช่อะไรเมื่อกี้อ่ะพลอ่ะเป็นคนโยนปฏิทินแล้วก็จิ้มพี่เจมมาให้พี่
ใช่
456ถึง475เข้าแถวรอเลยครับ
เห็นหน้าพี่เจมส์ตลอดเลยไงตอนเซ็น
อื
ระบุเป้าหมายระบุเป้าหมาย
ม อยากเล่นเขาคืนบ้างแต่คิดไม่ออก
เฮ้ย 401 ก็ผิด401ถึง425ผิดครับโทษ
เอาดิเอาดิเอาดิ
อะไรอะไรนะคะพายอะไรนะคะ
ทีครับ เบอร์ 401 ถึง 425 ครับ
อยากเล่นงานเขาคืนบ้างแต่คิดไม่ออกว่าจะยัง
401ถึง 425ครับ
เออ
ผมเยอะมากเลยนะ
จีน่าจีน่าจีน่า
หลังกล้องผมเล่นประจำเลยคนเนี้ย
401 ถึง 425 เข้าแถวรอเลยครับ401ถึง
เอางี้ไหม
เราก็นี่ไง
425 ครับ
คนนี้นี่ไม่ตายไปเลยนะ
เออ
คิวต่อไปค่ะ301ถึง325จ้า
เราอยากเล่นไหมล่ะเราอยากเล่นเขาไหมล่ะ
401ถึง 425เข้าแถวเลยจ้า วันนี้ไวมากแต่วันนี้
T01 T25
เออโชว์ไปว่าเราเป็นลูกครึ่งแล้ว
อ้าวนี่
เออ
แฟนคลับคุณมาแฟนคลับคุณมา
มาแล้วครับนี่ จีน่าจีน่า
Yeah
เย้
ไม่แต่ว่าอุ้ยหนูขอแซวพี่พลก่อนได้ไหม
ได้ได้
เขียวอยู่นะเขียวอยู่
เอาแซวพลแซวว่า
คือเขาบอกว่าอุ้ยฝั่งนู้นเขามีท่าจิ้มหัวของพี่อ่ะมีท่าเพนกวินนี่
นี่
หนูก็ถามพี่พลท่าเพนกวินเป็นไงพี่พล นี่ไงก็หัวชนกันแล้วตบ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 
ไหนทำให้ดูหน่อยทำเดี่ยวได้ไหม
ยังไงนะฮะ
ทำเดี่ยวทำยังไงท่าเพนกวิน
เอาหัวชนกันแล้วก็ตบตบตบอย่างนี้ไง
ทำกับไอ
เฮ้ยอะไรนะเดี๋ยว
ท่าเพนกวิน
หรอ
ท่าเพนกวินเขามีท่าใหม่ มีท่าใหม่จากพลวัตท่าเพนกวิน
ไม่มันต้องยืน
401ถึง425 401 to 425
เสร็จแล้วเนี่ย
ไหนบอกอะไรเนี่ย
401 to 425.
พลวัตและไอพานุวัฒน์กับท่าเพนกวิน
อันนี้ผู้ประสบภัยคนใหม่ของเราผม ไอ้วะ ไหนขอดูหน่อยทำยังไง
ท่าเพนกวิน
โอ๊ยตายแล้ว
ขาว
อ่ะเริ่ม
เอายังหนึ่งสองสามเพนกวิน
นี่แหละ
เพนกวิน
ที่มาของท่าเพนกวิน
เรื่องต่อไปไม่มีแล้วนะพีอยาก action อะไร
ไม่
ใช่
แบ๊วอย่างเดียว
น่าสนใจอยู่เนี่ย
ไหนหัวแถวอยากทำบ้างเหรอคะ
เอา
401ถึง 425
อยากทำเพนกวินกันเหรอคะ
อย่าให้รู้นะว่าใครอยากทำเพนกวิน
อย่าให้รู้นะว่าใครอยากทำท่าเพนกวินอย่าให้รู้นะ
รู้นะ
ไมกี้อยากทำท่าเพนกวินเหรอ
เอา
อ่ะเก๋ไก่หน้านี้แล้วนะ
426ถึง450เข้าแถวรอเลยครับ426ถึง450เข้าแถวรอเลยครับ426 to 450 426 to 450.
และนี่คือไมกี้ตามสั่ง
ไมกี้สู้สู้
ไมกี้
ไอ สู้สู้
เอาทุกคนสู้ๆ
ไมกี้สู้สู้ เก๋ไก่สู้สู้เก๋ไก่สู้สู้
สู้ๆนะครับทุกคน
คิวที่326ถึง350ค่ะ
326 350ครับ326 to 350มาต่อแถวรอรับได้เลยครับ
426ถึง450ต่อแถวนะ426ถึง450ต่อแถวนะจ๊ะ 426 450เข้าแถวรอเลยครับ 426 to 450 426 to 450 426ถึง450ครับ 426 to 450 426 to 450 426ถึง450เข้าแถวรอเลยครับ ตอนนี้ใครที่หมายเลขต่ำกว่า 350 รอเป็นชุดตกหล่นเลยนะครับใครหมายเลขต่ำกว่า 350 แล้วยังไม่ได้รับรอเป็นชุดตกหล่นเลยนะครับ
ขอเวลานอกขอเวลานอกสักครู่ แฟนๆตกใจเมื่อกี้พี่หมากพี่คิมไปไหนขอเวลาแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวมาเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมาแน่นอนยังไม่หนียังไม่หนี แต่ถ้าไม่กลับมาผมก็จะบอกเขาหนีแล้วล่ะผมเองก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไมกี้เซ็นด้วยไมกี้เซ็นด้วย
ไมกี้เล่นกับแฟนคลับเซ็นด้วยนะ
ไมกี้สู้สู้
และขอเชิญหมายเลข 351 ถึง 375 ครับ 351 to 375 มาเข้าแถวรอรับได้เลยครับ และตอนนี้เล่มสุดท้ายของไมกี้แล้ว
เดี๋ยวผมก็จะจุด
ไมกี้บอกว่าเล่มนี้จะไม่เหมือนเล่มอื่นด้วยเป็นเล่ม
นะครับ
secret แล้วเดี๋ยวไปลองใครจะได้ เขียนอะไรเราเขียนอะไรเราเขียนอะไร
ใส่ดาวหัวใจ
ใส่ดาวใส่หัวใจใส่ข้อความใดๆ
นี่เอากล้องนี้ก็ได้กล้องนี้ไหม
มีหัวใจด้วยเล่ม secret นะ
เขียนเรียงความเหรอ
เขียนเรียงความ นี่เขียนอะไรลงไปบอกได้ไหม
บอกว่าสุดท้ายรักที่สุดครับ
451ถึง475 เข้าแถวรอเลยครับ
สุดท้ายรักที่สุ
รักที่สุ
451 ถึง
ด
ด
475เข้าแถวรอเลยครับ
ใครได้ไปอ่ะโชคดีมากเลย
451 ถึง 475เข้าแถวเลยครับ
ใครที่ได้ไปนะถ่ายรูปโพสต์ลงโซเชียลด้วยนะ
451 to 455
ว่าเอ้ยฉันนี่ secret นะครับ
451 to 475 451 ถึง 475 451 to 475
และอย่าลืมติดแฮชแท็กเราด้วยแฮชแท็กเซ็นปฏิทินช่อง 3 ปี 69 D2 นะทุกคน ไม่ว่าจะโพสต์รูปโพสต์วิดีโอใดๆรบกวนติดแฮชแท็กด้วยนะ
ให้ไมกี้ย้ำแฮชแท็กให้หน่อย
451 ถึง 475 เข้าแถวรอเลยจ้ะ451ถึง 475เข้าแถวรอเลยจ้ะ
แฮชแท็กเซ็นปฏิทินช่อง 3 ปี 69 D2 ครับ
451 to 475 451 to 475
อย่าลืมเลือกรักอย่าลืมครับ และตอนนี้ก็เหลือสาวน้อยของเราแล้วล่ะให้กำลังใจพี่เก๋หน่อย
สู้ๆ พี่มีอีกแค่ไม่กี่เล่มเอง1 2 3 4
โอ้โหนับโชยไม่ทำแบบนั้น
20 30
มีมุกจีบแฟนคลับสักมุกไหม
451 to 475
เอามุกจีบแฟนคลับสักมุกไหม
451ถึง475 ครับ
อยากจีบเหรอ เดี๋ยวคิดให้
นั่นไม่เป็นไรเรามี
มีเยอะ
สายฝนชีช้างอยู่ เยี่ยม มี
เดินเลยครับเดินมาเลยเดินมาเลย
ช่วงไปตามสั่งแล้ว เป็นไงที่จีบแฟนคลับไปด้วย เอ้าได้เลยมาได้อะไรขอเน้นๆ
มา
ผมได้อันหนึ่งครับ376ถึง400ครับ
ขอบคุณครับ376 to 400ไม่ใช่
แต่ว่ามีนะ
มีปะมีจริงปะ
มีครับมีครับ
476ถึง500 ครับ 476
ขอคม
โอ๊ย
ถึง 500 ต่อแถวเลยครับ
ไม่ใช่อะไรเข้าตาไม่รู้
ๆอะไรอ่ะ
476 476 to 500 476 to 500 476 ถึง 500 ครับ
วาสนาตากล้องบอกเลยตรงเนี้ย
476ถึง500ครับต่อแถวเลยครับแล้วก็ใครที่เป็นช่วงตกหล่นนะครับเตรียม
อันนี้เหรอ อ๋อ อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว
เอามาแล้วมาอีกแล้ว
standby รอนะครับ
อีกแล้วอีกแล้ว
อะไรครับเนี่ยโอ้โห
476 ถึง500ครับ
คุณพระคุณเจ้า
476ถึง500 476 to 500 476 to 500
มีอีกไหม
เข้าอีกสักเอา
เก๋ไก๋อย่ายอม เข้ามา
อย่ายอมไอ้กองเบลเลอร์เลย
ให้เขาเซ็นให้เขาเซ็น
เก๋ไก๋อย่ายอม อ๋อ
จีน่าบอกว่าท่าเยอะมากเมื่อกี้
คือน้องไมกี้ไม่เคยทำให้พี่ผิดหวังเลยแม้แต่วินาทีเดียวอ่ะ
เราต้องสู้แล้วไหมล่ะ
476ถึง 500 พร้อมนะครับ 476ถึง 500 พร้อมนะครับ
ให้น้องเถอะ เราก็อยู่มานานแล้วเนาะ ให้น้องทำดีกว่า
476ถึง500ต่อแถวเลยครับ 476ถึง 500 ต่อแถวเลยครับ
คือออร่ามากนะ
ตอนนี้เรามาส่งกำลังใจให้เก๋ไก่นะคะเหลืออีกนิดเดียว
เก๋ไก่สู้ๆเก๋ไก่สู้สู้
เก๋ไก่ สู้สู้ เก๋ไก่สู้ เก๋ไก่ไว้ลายสู้ตายสู้สู้เก๋ไก่สู้สู้เก๋ไก่สู้ตายเก๋ไก่ไว้ลายสู้ตายสู้สู้เฮ้ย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 
จีน่าช่วยพี่หน่อยระวังนะ
เมื่อกี้เสียงจีน่าหรือพี่ไผ่
เสียงพี่พายค่ะเมื่อกี้เสียงพี่พาย
ใช่
ฝากคุยกับแฟนคลับหน่อยนะ
เก๋ไก่ไหวไหม
ใครที่อยู่
ไหวอยู่แล้วเนาะเก๋ไก่ก็ไหวอยู่แล้ว
ต่อไปเป็นชุดตกหล่นครับ ต่อไปเป็นชุดตกหล่น
ช้าแต่ชัวร์เก๋ไก่บอกช้าแต่ชัวร์
ต่อไปเป็นชุดตกหล่น
สู้ๆนะคะ
ต่อไปเป็ ชุดตกหล่นนะครับ
วันนี้อากาศดีมากใช่ไหมคะพี่ฝนค่ะ คืออากาศแบบ so good อะ
ใช่ so good
Yeah
ดีตรงที่ไม่ร้อนไม่มีแดดแล้วไม่มีฝนด้วยเอ้า
ถูก
เหมาะมาก
ไม่มีอะไรเลยแห้ง
เฮ้ย ไม่ใช่
มีหนูไง
ไม่ใช่ มีอะไรอยู่ คืออากาศดีเนาะวันนี้ ขอบคุณฟ้าฝนที่ไม่ตกลงมา
อากาศดีเหมือนอะไรเหมือนหน้าตาแล้ว
ใช่
เอ้ย
หน้าตาอาจจะดีกว่าอากาศนิดนึง
พูดไปเรื่อยเหมือนกันนะเรา
แล้วตกเองด้วยเมื่อกี้ตกมุกเองด้วย
ชงเองตกเอง
ชมเองตกเอง
ว้ายอย่าบอกนะ
ว่า
ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะพี่ฝน
ที่มีสติกเกอร์แต่ยังไม่ได้เข้ารับตั้งแต่1ถึง500ภายนอก1ถึง500ภายนอกชุดตกหล่นมีไหมครับ
มี request จากทางบ้านขอจีน่ากับพี่พาย
มีไหมครับชุดตกหล่น1 ถึง 500 ภายนอกใครมีสติกเกอร์
โพสท่าน่ารักน่ารักให้กล้องหน่อย
เพนกวินได้ไหมเพนกวินได้ไหม
ชูมือแล้วเดินมา
กล้องไหนนะคะ
1 ถึง 500 ใครยังไม่ได้รับไม่1 ถึง 400ใครยังไม่ได้รับมีสติกเกอร์แล้วเดินมาครับ
กล้องนี้อ่ะ ติดโบไหม ขอขานคิวก่อน401ถึง425ค่ะ
412 425
มีสติกเกอร์แล้วเดินมาครับ
ติดโบหน่อย
ต่อแถวแถวเดียวครับใครที่มีสติก
425
เอาหัวจุ่มหัวจุ่มหัว
เกอร์และยังไม่ได้รับ
จุ่มหัวจุ่ม
จุ่ม
นี
ต่อแถวแถวเดียวครับ
่
ต่อแถวแถวเดียว
แก้มส้มแก้มส้มนี่
เจมส้มเป็นไงน่ารักไหมน่ารักไหม
แก้มส้ ม อยากทำร้อนในไหมล่ะ
ใครมีสติกเกอร์ ต่ำกว่า 300
ร้อนใน
ร้อนอะไรอ่ะต้อง
หรือต่ำกว่า 400และยังไม่ได้รับ
energy หน่อยคนเท่
ร้อนใน
เข้าแถวเลยครับ
ต้องเป็นคนเท่ๆหน่อย
พญานาคน้อย
ใครมีสติกเกอร์ต่ำกว่า
รู้สึกไม่เท่เลยอ่ะ
450และยังไม่ได้เข้ารับเข้าแถวเลยครับ
พญานาคน้อย
ใครมีสติกเกอร์และยังไม่ได้เข้ารับต่อแถวเลยครับ
ทำแก้มป่องกดหน้าลงแล้วมองกล้องครับ
ต่อแถวเลยครับ ต่อแถวเลย
นี่น่ารักเอ้ย
ต่อแถวเลยครับ
อันนี้สิงอันนี้สิงจะสิงกล้อง
ใครมีสติกเกอร์เข้าแถวเลยครับ
เล่มสุดท้ายของเก๋ไก่แล้ว
เย้มาเหลือแล้วสุดท้ายแล้ว
เก๋ไก่สู้
เก๋ไก๋เก๋ไก๋เก๋ไก๋
ๆหนู อันนี้เชียร์แผ่นใจยาวเหรอ
ใครมีสติกเกอร์ต่อแถวเลยครับยังไม่ได้เข้ารับมีสติกเกอร์ต่อแถวเลยครับ
มาแล้ว
ผมขออนุญาตนับรวมเป็นชุด
เสร็จ เสร็จ
ไปยัง
ตกหล่นแล้วนะครับเพราะว่าถ้างั้นเดี๋ยว
เสร็จแล้ ว
ไม่
คิวจะร่วง
ยังยัง
ยัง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 
ได้
นี่
เขียนเรียงความเขียนเรียงความ
อุ้ย แล้วก็จะเป็นเล่ม secret
ชุดตกหล่นมีไหมครับตอนนี้บล็อกเราว่างผมจะพาเข้าไปนั่งแล้วชุดตกหล่น
เหมือนกัน
มายืนเลยครับ
ที่สุดเหมือนกัน
พี่คนไหนที่ยังไม่ใช่ชุดตกหล่นข้างหลังรบกวนขยับถอยก่อน
โอ้โห
พี่ข้างหลังใครที่ยังไม่ใช่ชุดตกหล่นรบกวนขยับถอยก่อนใครชุดตกหล่นมีสติกเกอร์แต่ยังไม่ได้เข้ารับมาต่อแถว
ครับ เฮ้ย เก๋ไก่แล้วพี่จะมองเห็น มองเห็นเขาเนี่ย
ไม่และคนหลังจากนี้เซ็นไงอะ
ไม่เป็นไรเขาเปลี่ยนใหม่ทุกวัน
เราเปลี่ยนใหม่เราเปลี่ยนใหม่แต่ว่าโอ้นี่พิเศษมากใหญ่มาก
โชว์กล้องหน่อย
ใครมีสติกเกอร์แต่ยังไม่รับต่อแถวครับ
ของไมกี้ เล่มสุดท้ายรักที่สุดของเรา
ผมไม่รู้จำนวนคน
เล่มสุดท้ายรักใหญ่สุด
ต่อแถวครับ
หัวใจใหญ่ๆครับและตอนนี้เก๋ไก๋เสร็จแล้ว
ใครมีสติกเกอร์แต่ยังไม่รับต่อแถวครับ
และต่อด้วยคิว426ถึง450แล้ว
456 to 450 426 450 มาด้านหน้าเลย
จ้า
ใกล้ถึงคิวที่500คิวสุดท้ายแล้วนะคะ
ครับ และตอนนี้
โว้เวลาดีเวลาดี
พี่ดาราทุกคนของเราเซ็นเสร็จหมดแล้ว
ใช่
คิวตกหล่นครับผม ใครยังไม่เข้าเป็นช่วงใหญ่ๆสุดนะ
โอ้
ใครยังไม่ได้รับเข้าแถวเลยครับ
ตอนนี้ มีช่วงตามสั่งอะไรอย่างเงี้ยคะเก๋ไก่ยังไม่ได้ทำอะไรตามสั่งเลย
เข้าแถวเลยครับรบกวนเข้าแถวเลย
เอ้ยเรามีเมื่อกี้ผมมี teaser ให้หนึ่งท่อนจำได้ตอนนี้นำตัว
รบกวนเข้าแถวเลย ไม่ต้องเรียงเลขเข้าแถวเลย
มันติดลิขสิทธิ์ไหมล่ะ
อ้าวแค่ท่อนเดียวพอแล้ว
ไม่ต้องเรียงเลขเข้าแถวเลยเฉพาะคนที่มีสติกเกอร์นะครับ
มา
เฉพาะคนที่มีสติกเกอร์เท่านั้น
หนุ่ม
เฉพาะคนที่มีสติกเกอร์เท่านั้นย้ำนะครับ
ทุกคน ลุกขึ้นยืนแล้วชูไปด้านหน้านะคะ
มาด้านหน้ากันมาด้านหน้ากันดีกว่ามา
อ่ะตกหล่นเข้ามาก่อน
มาครับมา ขยับมาด้านหน้านิดนึงจะได้ถ่ายรูปกันชัดๆได้พูดได้คุยกันชัดๆบ้าง มา ระวังขอบเวทีด้วยนะครับ ลูกคุณหนุ่มหลานคุณนาย
คิวที่ 451 ถึง 475 ค่ะ
451 475 ครับ 451 to 475มาด้านหน้าได้เลยครับ
ตกหล่นอีกไหมตกหล่นตกหล่นอีกไหม
เข้ามาได้เลยนะคะ นักแสดง อ่ะเดี๋ยวจะให้นักแสดงคุยอะไรกับ แฟนๆหน่อยที่วันนี้มาให้กำลังใจเนาะมาส่งกำลังใจมาสบตากันมารับลายเซ็นกันนะคะอ่ะเดี๋ยวสลับฝั่งการเริ่มจากน้องพายก่อน
ได้เลยครับ feedback
ก็ ค่ะดีใจมากเลยเป็นอีกวันหนึ่งวันสำคัญของช่องเราเนาะได้มาเจอบรรยากาศอบอุ่นแบบนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่มากันเยอะขนาดนี้นะคะทั้งแบบว่าทีมที่มาทางตรงนี้แล้วก็ทีมหน้าจอด้วยขอบคุณมากเลยค่ะ
นี่ความสดใสของวันนี้เลยอ่ะ
ไมกี้ค่ะ
สุดหล่อ
อ๋อครับผม ก็ขอบคุณทุกคนที่มาในวันนี้นะครับผมหวังว่าทุกคนจะมีความสุขแล้วก็ได้รับความสุขกายสุขใจแล้วก็ ปีใหม่สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าไปเลยกับ งานในวันนี้ครับผมขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมวันนี้เหนื่อยไหม500เล่มเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยครับไม่เหนื่อย
ถ้าให้เซ็นต่อเซ็นได้ไหม
เซ็นได้
มา
อ่ะ <laughs> อุ้ย ก็
เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
เอาไว้ปีหน้าเดี๋ยวมาเซ็นอีกครับ
มาแน่ เจอกันใหม่เจอกันใหม่ปีหน้ามา
จีน่าค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณทุกท่านมากนะคะที่มาวันนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่พวกเรามา ร่วมเซ็นลายเซ็นแล้วก็ได้เจอทุกคนด้วยหลังจากที่ไม่ได้เจอแฟนๆนาน ก็หวังว่าทุกคนจะได้ปฏิทินกลับไปแล้วก็มีความสุขดูพวกเราไปในทุกๆเดือน
นี่
ค่ะ
ขอบคุณค่ะจีน่าอ่ะเก๋ไก๋
เป็นไงครับวันนี้เราเหนื่อยไหม
ชิลมากค่ะเพราะว่าเราได้กำลังใจทุกคนยังรอเป็นเพื่อนเราต้องถามคนที่อยู่ทางนี้ว่าเหนื่อยไหมคะ ไม่เหนื่อย
เอาเป็นเสียงเราเหรอ เอาเหนื่อยไหมเหนื่อยไหมรอเหนื่อยไหม สบาย อ่ะสุดท้ายแล้วนะครับหมายเลข 476 ถึงหมายเลข 500 และคิวเก็บตกนะครับ 426 to 500
เย้
สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วมา เป็นยังไงวันนี้
ดีใจค่ะที่เราได้มาร่วมเซ็นปฏิทินกับพี่ๆแล้วก็เพื่อนๆนะคะก็ดีใจมากๆค่ะ ขอบคุณเก๋ไก่ค่ะ
ครับ
พี่พลบ้างพี่พล
ครับผมก็ดีใจมากๆนะครับที่ได้เจอทุกๆคนในวันนี้นะครับแล้วก็อยากจะเหมือนมอบความสุขในปีใหม่และกันในทุกๆเดือนที่เราเซ็นกันในวันนี้นะครับให้กับทุกๆคนได้เห็นพวกเราเนี่ยในทุกๆเดือนและมีความสุขแล้วก็ ยิ้มไปกับพวกเรา
ของคนเดือนอะไรนะ
เดือนกรกฎาคมครับ
กรกฎาคม
รอเลย มา
พี่อู๋
พี่อู๋พี่อู๋
ก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนนะครับที่มาในวันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขนะฮะแล้วก็ หวังว่าจะได้เจอกันทุกๆปีนะครับ
อยากเจออู๋ในทุกปีไหม
แหมอ่ะ
พี่ไอซ์ครับ
พี่ไอซ์ครับ
ครับก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับแล้วก็วันนี้อากาศดีด้วยนะครับเป็นพิเศษครับไม่ได้ร้อนเกินไปแล้วก็ขอให้ทุกคนเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
พี่ย่าเลยค่ะ
พี่ย่า รบกวนพี่ย่าพูดเผื่อพี่แดงด้วยแล้วกัน ที่ชิ่งไปก่อน
โอเคค่ะก็ขอบคุณมากๆนะคะที่มาให้กำลังใจพวกเราทุกคนบนเวทีวันนี้นะคะแล้วก็อย่าลืมว่าเรามีอีกหลายวันมากๆที่มาที่นี่กันได้นะคะก็ใกล้ปีใหม่แล้ว Happy New Year ค่ะขอให้ความฝันของทุกคนเป็นจริง
นี่
พี่มา
ครับผมชื่นใจมากๆนะครับที่ได้มาเจอทุกคนวันนี้นะครับขอบคุณแฟนคลับทุกคนเลยที่มาให้กำลังใจนะครับผมก็ ครั้งนี้ก็ปีที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ นะฮะแล้วไม่รู้ว่าจะได้มาอีกกี่ปีนะฮะ โอเคก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามผลงานแล้วก็ อยู่กับเราตลอดนะครับผมขอบคุณแฟนๆช่อง 3ครับ
ต่อคิมเบอร์รี่เลยละกัน
ต่อพี่คิมเลย
ค่ะก็น่าจะคล้ายๆพี่หมากกันนะคะก็อยากจะขอบคุณแฟนๆมากๆนะคะที่มากันวันนี้แล้วก็ไหนๆก็จะปีใหม่แล้วเนาะก็ขออวยพรให้ทุกคนนะคะมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะแล้วก็คิดอะไรสมหวังทุกอย่างเลยค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
มากับคิมที่มาฉลองแต่งงานรอบพี่เอ็นให้พวกเราดูด้วยนะคะ อยู่อย่างนั้นนะคะพี่แต้ว
ไปครับผู้ต่อไปผู้ต่อไปเรา
ขอบคุณทุกค
นะคะที่วันนี้มาอยู่ตรงนี้แล้วก็ขอบคุณที่ยังคิดถึงพวกเราดีใจมากที่วันนี้เราเองอย่างตัวเต้าเองก็ดีใจที่ได้มาเจอเพื่อนๆแล้วก็น้องๆด้วยนะคะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะแล้วก็ มีปฏิทินมีพวกเราอยู่ที่บ้านเป็นอีกหนึ่งความสุขของทุกคนนะคะขอบคุณที่ให้กำลังใจพวกเราแล้วเราก็อยากจะให้กำลังใจทุกๆคนกลับไปมีความสุขมากๆในปีนี้แล้วก็ปีหน้าแล้วก็ทุกๆปีเลยค่ะ
ขอเสียงปรบมือเสียงกรี๊ดดังๆให้นักแสดงช่อง 3และตบมือดังๆให้กับตัวเองด้วยเก่งมากๆเลยทุกคน
เย้ เก่งมากครับขอบคุณมากขอบคุณทุกคนที่มาเฝ้ารอกันบางคนมาเช้าบางคนมาเที่ยงเก่งมากเก่งมาก
ค่ะอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวให้นักแสดงหันหลังแล้วก็ถ่ายเซลฟี่กันนะคะ
ยังยังยัง เดี๋ยวเราจะมีพิธีกรรมถ่ายรูปหมู่กันนะทุกคน
ทุกคนอย่าเพิ่งไปถ่ายเซลฟี่ด้วยกันก่อน
อยู่กันก่อนอยู่ทำพิธีกรรมถ่ายรูปหมู่ด้วยกันก่อนเดี๋ยว
หันหลังค่ะหันหลังค่ะ
เราเป็นมา
แนวตั้งนะคะ
รวมกันตรงกลางไหมเพราะภาพเป็นแนวตั้ง
สาวๆอยู่ด้านหน้าเลยสาวๆอยู่ด้านหน้า พี่พาอยู่ด้านหน้าก็ได้ ได้ไหมคะ
เสียงบอก
อ่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวมาถ่ายเซลฟี่กันนะชูป้ายกันเปิดไฟเปิดไฟ
เห็นนะ1 2 3 พูดพร้อมกันรถติด
หนึ่ งสองสามเย้ วันที่สองเดลทู เย
ขอบคุณคร้ับ นี่ยัง
ขอกล้ องช่องหน่อยค่ะขอกล้องช่องหน่อย
เมื่อ กี้กล้องปลอมมีกล้องจริงด้วยเอากล้องจริงด้วย ครับ
เอ๊
ขอบคุณครั
ขอบคุณค่ะ
บขอบคุณครับ
เอาละค่ะสำหรับแฟนๆทางบ้านที่ชมไลฟ์อยู่ตอนนี้นะคะวันนี้นะคะหมดเวลาแล้วนะคะของงานแจกลายเซ็นปฏิทินดาราช่อง 3 นะคะวันที่ 2 นะคะ
วันที่ 2 ครับ
วันนี้ลากันไปก่อนนะคะ
ครับ
แชทวันชิชาค่ะ
เก๋ไก๋ ณัฐฤทธิ์ครับ
ค่ะเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะวันนี้ลากันไปแล้วขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ From the Inter Fan we wish you a happy new year and goodbye and see you tomorrow.